สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ ขอยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการเลาะท่งไฮ่ท่งนาครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งจุดเช็คอินครับของอำเภอนาเยียเด้อครับ มื้อนี้เป็นจุดพักผ่อนหย่อนกายครับพี่น้อง สำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาครับ สัญจรผ่านไปผ่านมาครับ ถนนเส้นนี้เนาะ จากอำเภอนาเยียครับ ไปตำบลนาดีครับ จุดตรงนี้พี่น้องสามารถปักหมุดมาเลยครับ พิมพ์คำว่าโคกนาหนองกุงครับพี่น้อง ค้นหาทางแมปได้ครับพี่น้อง ก็จะขึ้นมาทันทีครับ สถานที่ตรงนี้ครับ อยู่กลางทุ่งนาครับ บรรยากาศงามงามเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงสอนได้ผ่านมา เลยแวะเข้ามาเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ ด้านในเพิ่นก็จะมีร้านขายของชำครับ เป็นร้านขายของชำขนาดเล็กครับ จะมีเครื่องดื่มนี่มีทุกชนิดครับ ไว้คอยบริการครับพี่น้องผู้สัญจรที่แวะเข้ามาตรงนี้เนาะครับ ทางร้านเพิ่นก็เฮ็ดออกแบบได้สวยงามครับพี่น้อง มีหม่องนั่งหม่องเซา ให้พี่น้องได้นั่งเซามีแฮงครับ จิบเครื่องดื่มไปเนาะ พร้อมชมบรรยากาศงามๆ ครับ วิวสวยๆ ครับ มองลงไปทุ่งนาครับ ด้านทิศตะเวนออก หน้าร้านเพิ่นก็จะติดถนนครับพี่น้อง เป็นถนนคอนกรีตครับ ผ่านไปผ่านมาสะดวกครับ ส่วนด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นที่สถานที่ให้พี่น้องได้เซลฟี่ครับพี่น้อง สามารถเข้าไปถ่ายรูปถ่ายหยังได้ครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดไปเป็นสะพานครับพี่น้อง สะพานย่างเข้าไปครับ ไปตรงสระเนาะครับ สระเพิ่นก็จะเฮ็ดศาลาไว้ครับ เป็นศาลาไม้ครับ ปลูกห่างจากฝั่งสระไปนิดนึงครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นสะพานย่างเข้าไปครับพี่น้อง ไปตรงศาลาเนาะ ปลูกยื่นออกไปตรงสระครับ สระก็จะขนาดใหญ่พอสมควรอยู่ครับพี่น้อง 10 ถึง 15 เมตรครับ ความกว้างเนาะ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 30 เมตรครับ ส่วนความลึกก็จะได้อยู่ครับพี่น้อง ประมาณอยู่ที่ 3 เมตรครับ รอบๆ คูสระก็จะเป็น เพิ่นก็จะตกแต่งครับ ตรงนี้ก็จะมีชิงช้าเนาะ ให้พี่น้องเฮาได้นั่ง ได้โหนเล่นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดมายืนเซลฟี่ครับ ยืนถ่ายรูปถ่ายหยังได้ครับ ถ่ายรูปกับผู้สาวครับ สำหรับมีผู้สาวเนาะ สำหรับผู้ที่มีผู้สาวครับ ผู้บ่าวผู้แพ้วครับ สาวส่ำเล็กส่ำน้อยครับ บ่าวส่ำน้อย วัยรุ่นทุกเพศทุกวัยครับ บ่ว่าแต่ทุกเพศทุกวัยครับ บ่ว่าแต่เพศใด สามารถเข้ามาในนี้ได้ครับ บ่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ครับ สามารถเข้ามาแวะตรงนี้ได้เด้อครับ พี่น้องเด้อ เพิ่นก็จะออกแบบได้งามครับ ออกแบบได้ลงตัวครับ ตรงนี้เนาะครับ มีหม่องให้พี่น้องเฮาได้นั่งพักผ่อนครับ เพิ่นก็จะปลูกกระต๊อบครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ กระต๊อบเพิ่นก็จะเฮ็ดงามเนาะครับ จะมีกระต๊อบ เป็น บอกง่ายๆก็คือเป็นเถียงน้อยนั่นนะครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดบันไดขึ้นไปนี่เห็นบ่ครับ ก็จะเป็นบันไดสี่ขั้นเนาะ ขึ้นไปเพิ่นก็จะมีโต๊ะครับ มีโซฟาให้นั่งครับ ข้างบนเพิ่นก็จะมุงด้วยหญ้าครับ พี่น้อง บรรยากาศอยู่นี่เนี่ยเย็นเย็นครับ มองออกไปทุ่งนาก็วิวงามเนาะ อีกจักหน่อยนี่แฮ่งสิงามกว่านี้เด้อครับ พี่น้อง เพราะว่าข้าวก็สิยาวครับ ก็สิยาว ก็สิเขียว แล้วก็สิงามกว่านี้เนาะ แนมไปทางใดก็สิเป็นตาเบิ่งเด้อพี่น้องบาดนี้ครับ มื้อนี้ลุงสอนแวะเข้ามานี่ยังบ่งามปานใดครับ อีกประมาณสัก 2 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ 2 เดือนข้างหน้านี่ครับ ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาเบิ่งได้ครับ มากินน้ำกินท่าอยู่นี่ มาจิบเครื่องดื่มครับ มีขนมนมเนยครับ อยู่ในนี่ ตรงร้านค้าร้านขายเพิ่นก็จะบริการให้อยู่ครับพี่น้อง ส่วนอาหารการกินเด้อครับ เท่าที่ลุงสอนได้สอบถามเพิ่น ก็จะบ่มีบริการให้พ่อแม่พี่น้องเด้อ ตรงนี้จะบ่มีครับ เป็นต้นว่าอาหารตามสั่งจั่งซี้ครับ จะบ่มีครับ จะมีในส่วนขนมนมเนยครับ อาหารว่างจั่งซี้มีอยู่ครับ เครื่องดื่มจั่งซี้ทุกชนิดนี่มีอยู่ครับพี่น้อง อยู่ในนี่ครับ แล้วแต่ผู้มักครับ เลือกเอาได้เลยครับพี่น้องเนาะครับ เอาแล้วก็อย่าลืมจ่ายเงินเพิ่นนำเด้อครับพี่น้อง <laughs> บ่แม่นมากินของเพิ่นฟรีบ่ได้เด้อครับ สถานที่นี่เพิ่นให้บริการให้พี่น้องได้พักฟรีอยู่ครับ แต่ว่าเครื่องดื่มนี่ก็ต้องได้เสียเงินครับพี่น้องเด้อครับ เอา ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะครับพี่น้องครับ ตรงถนนเส้นนี้นะครับพี่น้อง อำเภอนาเยียครับ ตำบลนาดีครับ เป็นถนนคอนกรีตครับพี่น้อง เดินทางมาสะดวกสบายครับพี่น้อง ปัก Google Map มาเลยเนาะ มาเบิ่งตรงนี้ครับ ไอเดียเพิ่นออกแบบนี้ โอ้ สุดยอดหลายครับพี่น้อง เป็นตาเบิ่งแฮงงามครับ ขนาดเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีเด้อครับพี่น้องเด้อ วิวยังสวยยังงามอยู่ครับ บางส่วนก็จะมี ผุพังไปบ้าง เพิ่นก็จะกำลังปรับปรุงแต่งขึ้นมาใหม่เนาะครับ เพื่อให้พี่น้องเฮาผู้สัญจรไปมาได้เข้ามาแวะเข้ามาพักผ่อน ได้มาชมมาแยงบรรยากาศตรงนี้ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับ จุดพักผ่อนตรงนี้อยู่กลางทุ่งนาเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นจุดพักผ่อนกลางทุ่งนาครับพี่น้องของอำเภอนาเยียครับ เท่าที่ผมสอบถามเบิ่ง ในนี่เป็นจุดตรงนี้เป็นเขตเทศบาลของตำบลนาจานเด้อครับเด้อ บ่แม่นของตำบลนาดีครับ เท่าที่ผมสอบถามคุณพ่อเจ้าของสถานที่เพิ่นครับ ทีแรกผมก็นึกว่าเป็นขึ้นเขตตำบลนาดีครับ เป็นของตำบลนาจานครับ อำเภอนาเยียของเฮาเองครับพี่น้อง จุดตรงนี้เนาะครับ โคกนาหนองกุงครับ ตรงนี้ครับ คือจุดเช็คอินครับพี่น้อง พิมพ์เข้าไปเลยครับพี่น้อง คือสามารถเห็นได้เลยครับ โคกนาหนองกุงครับ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง เอา ผมก็จะพาพี่น้องย่างเบิ่งอีกครับพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นก็จะ โอ้ เพิ่นออกแบบเพิ่นก็เขียนอิหยังนอแน่นี่ หลายๆอย่างครับพี่น้องเนาะ พี่น้องก็มาเบิ่งเอาเองครับพี่น้องเนาะ เป็นคำที่เพิ่นเขียน โอ้ เพิ่นเขียนได้แบบจั่งใดล่ะ พี่น้องมาอ่านเบิ่งเอาครับพี่น้อง ให้ลุงสอนอ่านนี่ ลุงสอนบ่ทนอ่านหรอกครับ แต่ว่ามีแต่เนื้อหาสาระทั้งนั้นนะครับ เพิ่นเขียนอยู่ในนี่ บางคำก็เป็นมุกตลกเนาะพี่น้องเนาะครับ อันนี้ก็บ่ให้พี่น้องเฮามานี่ก็บ่ให้ซีเรียสนะครับ เบิ่งชมวิวไปนำ แล้วก็อ่านคำอักษรที่เพิ่นเขียนไว้ตรงป้ายนี่ให้เฮาอ่านเบิ่ง ก็เป็นมุกที่ตลกครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้ยิ้มได้หัวแหน่จักหน่อยก็มีครับ เอา ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมเด้อครับ แวะเข้ามาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คูสระเพิ่น เพิ่นก็จะเฮ็ดปลูกเป็นกล้วยครับพี่น้อง กล้วย มีกล้วย มีข่าครับ มีตะไคร้เนาะครับ เป็นพืชผักสวนครัวครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นเกษตร ปลูกเป็นเกษตรอยู่ แต่ว่าเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว จุดเช็คอินครับพี่น้อง เป็นสถานที่พักผ่อนครับ สามารถเข้ามาได้ทุกเพศทุกวัยครับ เข้ามาอยู่ในนี้ก็เป็นตาเบิ่งครับพี่น้อง จะพาผู้สาวมาก็ได้เด้อครับ สำหรับผู้บ่าวครับ ผู้ใดมีคนในครอบครัวครับ ที่เฮาฮักก็สามารถมาได้ครับ แต่ว่าอย่าพาคนที่บ่ฮักมาเด้อครับเด้อครับ <laughs> บ่เป็นหยังดอก ย้านเพิ่นบ่มานำครับพี่น้อง ที่ลุงสอนว่านี่บ่เป็นหยังครับ ถ้าพาคนที่บ่ฮักเนี่ยเพิ่นสิบ่มานำเฮา แม่นบ่ครับพี่น้อง <laughs> ถ้าคนที่เฮาฮัก หรือเพิ่นฮักเฮาน่ะ เฮาพาไปไสเพิ่นก็ไปครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ฮักเฮา เฮาฮักเพิ่นแต่ข้างเดียวนั่น เพิ่นก็บ่มานำเฮาดอก แม่นบ่ครับ <laughs> เอาเว้าหยอกพี่น้องไปครับ เอา สำหรับคลิปนี้ลุงสอนก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ